สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ สิบ เดือนตุลาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากเว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดฟุตบอลแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามกันได้เลยครับแต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมขอเลือกไปที่รายการลีกาสามของเยอรมันผมเลือกไปที่คู่ระหว่างไกเซอร์สลาเทิร์นเปิดบ้านรับการมาเยือนของวอลฮอฟ แมนเฮมคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ สิบ เดือนตุลาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แข่งขันกันในเวลาหนึ่งทุ่มตรงตามเวลาของบ้านเราครับผมโดยทางด้านของไกเซอร์สลาเทิร์นนะครับเปิดสนามฟรีดวอเตอร์สตาดิโอนรังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของวอลฮอฟ แมนเฮมครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาสองเกมโดยทางเจ้าบ้านอย่างไกเซอร์สลาเทิร์นนั้นค่อนข้างสูสีกับทางทีมเยือนเลยเสมอไปทั้งสองเกมครับผมโดยนัดล่าสุดนะครับอยู่ที่รายการลีกาสามของเยอรมันเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนกุมภาพันธ์ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับวอลฮอฟแมนเฮมนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของไกเซอร์สลาเทิร์นผลคือเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของด้านเจ้าบ้านนะครับพวกเขาชนะ หก เสมอ แปด และแพ้ หก เกมหากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไปถึง สาม เกมโดยมีเกมที่น่าสนใจนะครับอยู่ที่รายการลีกาสามของเยอรมันเมื่อวันที่ หก เดือนตุลาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับเวเฮนเวียสบาเดนเปิดบ้านรับการมาเยือนของไกเซอร์สลาเทิร์นผลคือเสมอกันไป สอง ประตูต่อ สอง ครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของด้านทีมเยือนกันนะครับพวกเขาชนะ สี่ เสมอ สิบ และแพ้ หก เกมหากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอไป สี่ และแพ้ไป หนึ่ง เกมโดยมีเกมที่น่าสนใจนะครับอยู่ที่รายการลีกาสามของเยอรมันเมื่อวันที่ สาม เดือนตุลาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับวอลฮอฟเมนเฮนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเตอร์กิวคิวอัตตาสปอร์ผลคือเสมอกันไป สี่ ประตูต่อ สี่ ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่ไกเซอร์สลาเทิร์นต่อครึ่งลูกหากดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับจะเห็นได้ว่าฟอร์มนั้นค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวแต่โดยรวมแล้วเจ้าบ้านนั้นค่อนข้างดีกว่าเล็กน้อยผมจึงขอมาดูสถิติการพบกันเองของทั้งคู่ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาสองเกมซึ่งเป็นเกมเสมอไปทั้งสองเกมเลยในวันนี้จากการที่ไกเซอร์สลาเทิร์นนั้นต่อมาครึ่งลูกผมว่ามากไปผมขอเชียร์ไปที่เสมอดีกว่าในคู่นี้ ขอเลือกไปที่วอลฮาฟแมนเฮมครับผม หากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐาน สาม ลูกนะครับ ผมเชื่อได้ว่านัดนี้ยังเป็นสกอร์เสมออยู่ อาจจะจบที่ หนึ่งหนึ่ง เท่านั้นครับผม ขอเชียร์ไปที่สกอร์ต่ำ เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับ ผมเลือกไปที่รายการยูฟ่าเนชั่นลีกกลุ่ม เอ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างสเปนเปิดบ้านรับการมาเยือนของสวิตเซอร์แลนด์ คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ สิบ เดือนตุลาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีตามเวลาของบ้านเราครับผม โดยทางด้านของสเปนนะครับเปิดสนามเอสตาดิโอออเฟโดดิสเตฟานโนหลังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของสวิตเซอร์แลนด์ครับผม ในส่วนของคู่นี้นะครับไม่มีข้อมูลการพบกันเองของทั้งคู่ ผมจึงขอเลือกไปที่สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างสเปนนะครับ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านสเปน พวกเขาชนะ สิบสาม เสมอ ห้า และแพ้ สอง เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ สอง เสมอ สาม และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทีมชาติสเปนนะครับอยู่ในรายการนัดกระชับมิตรทีมชาติเมื่อวันที่ แปด เดือนตุลาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับโปรตุเกสเปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปนผลคือเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านสวิตเซอร์แลนด์กันบ้างนะครับ พวกเขาชนะ เจ็ด เสมอ หก และแพ้ เจ็ด เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอ สาม และแพ้ไป สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์นะครับ อยู่ในรายการนัดกระชับมิตรทีมชาติเมื่อวันที่ แปด เดือนตุลาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับสวิตเซอร์แลนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนของโครเอเชีย ผลคือสวิตเซอร์แลนด์แพ้ไป หนึ่งประตูต่อสอง ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่สเปนต่อลูกควบลูกครึ่งครับผมหากดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับจะเห็นได้ว่าเจ้าบ้านอย่างสเปนนั้นดีกว่าและในวันนี้จากการที่สเปนต่อมาลูกควบลูกครึ่งนั้นผมเชื่อได้ว่าสเปนสามารถทำได้ขอเชียร์ไปที่ทีมชาติสเปนครับผมและหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐานสามลูกนะครับผมเชื่อได้ว่าในคู่นี้จะเป็นสกอร์ที่สูงสเปนอาจชนะไปสามประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับผมยังอยู่ที่รายการยูฟ่าเนชั่นลีกกลุ่ม เอ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างยูเครนเปิดบ้านรับการมาเยือนของเยอรมนีคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ สิบ เดือนตุลาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีตามเวลาของบ้านเราครับผมโดยทางด้านยูเครนนะครับเปิดสนาม เอ็น เอส เค โอลิมปิกี้นะครับรังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของเยอรมนีครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับในคู่นี้ไม่มีเก็บบนข้อมูลบนเว็บไซต์นะครับผมจึงขอมาดูสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของแต่ละทีมนะครับผมขอเลือกไปที่ทางเจ้าบ้านก่อนเลยละกันสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางท่านเจ้าบ้าน ยูเค นะครับพวกเขาชนะ สิบ เสมอ เจ็ด และแพ้ สาม เกมหากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สอง และแพ้ สอง เกมโดยนัดล่าสุดของทีมชาติ ยูเค นะครับอยู่ที่รายการนัดกระชับมิตรทีมชาติเมื่อวันที่ แปด เดือนตุลาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับฝรั่งเศสเปิดบ้านรับการมาเยือนของยูเครนผลคือฝรั่งเศสอัดยูเครนไปด้วยสกอร์ เจ็ด ประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านเยอรมนีกันบ้างนะครับพวกเขาชนะ แปด เสมอ เก้า และแพ้ สาม เกมหากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะเห็นได้ว่าพวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยและเสมอไปถึง ห้า เกมโดยนัดล่าสุดของทีมชาติเยอรมนีนะครับอยู่ที่รายการนัดกระชับมิตรทีมชาติเมื่อวันที่ แปด เดือนตุลาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับเยอรมนีเปิดบ้านรับการมาเยือนของตุรกีผลคือเสมอกันไป สาม ประตูต่อ สาม ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่เยอรมนีต่อครึ่งควบลูกครับผมหากดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับจะเห็นได้ว่าทางเจ้าบ้านอย่างยูเครนนั้นค่อนข้างดีกว่าถึงแม้ในนัดที่แล้วจะแพ้ฝรั่งเศสมาถึง เจ็ด ประตูต่อหนึ่งก็ตามในวันนี้จากการที่ยูเครนเปิดบ้านรับการมาเยือนของเยอรมนีนั้นผมเชื่อได้ว่ายูเครนเอาอยู่ขอเชียร์ไปที่ยูเครนครับผมและหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐานสามลูกนะครับผมขอเชียร์ไปที่สกอร์สูงอาจจะจบที่ยูเครนเสมอหรือชนะไปสามประตูต่อสองครับผม ส่วนข้อมูลคู่อื่นๆและรายละเอียดต่างๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใครส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจเพื่อนๆสามารถตามได้สวนได้ไม่ว่ากันครับผมและในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอลาไปก่อนขอเพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ